Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับ Omelet Kids Club นะครับ วันนี้ออมเล็ตมาเลือกซื้อรองเท้านักเรียนเพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้ว รองเท้าออมเล็ตก็จะเริ่มเล็กลงนะครับ เพราะว่าตัวออมเล็ตใหญ่ขึ้น
ใช่ อันนี้ยังเล็กเลยนะ
ท้องออมเล็ตเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเลยนะครับ ส่วนน้องเฌอเบ็ทนะครับรองเท้าน้องเฌอเบ็ทนี่เปิดเป็นปากเป็ดไปแล้วนะ <laughs> ต้องคอยทากาวให้อุ้ยนี่มาดูรองเท้านักเรียนกันเร็ว น้องเฌอเบ็ทสวัสดีครับ โอ้มีหลายลายมากเลยอ่ะน้องออมเล็ตใส่คิตตี้นะ
ซื้อไปก็หลุด
เท้าหลุดพื้นชอบหลุด
นี่ชื่อนี้ใช่ไหม
พื้นชอบหลุดนี่มีลายอะไรบ้างมาดูกันนะครับ มีลายบาร์บี้ คิตตี้เพื่อนๆใช้แบบไหนกันบ้างครับ ยี่ห้ออะไรคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะแม่อูเขาชอบมาซื้อที่นี่ตลอดเลยเนี่ย รู้สึกว่าจะแพงกว่าข้างนอกห้างด้วยนะครับ เพราะนี่ซื้อในห้าง อันนี้น่าจะเหมาะกับออมเล็ตนะเนี่ยออมเล็ตล
เอาเราเคยใส่อันนี้แล้วใช่ไหม
อมเล็ตลองเทียบกับเท้าออมเล็ตสิ เดี๋ยวลองเทียบสิ อุ้ยอันนี้ไซส์นี้น่าจะเกือบพอดีนะแต่
แม่อูอันนี้พอดี
เพื่อนว่าน่าจะต้องใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ
ออมเล็ตใส่อันนี้ได้
ตัวลูกชอบสี
สวยสวยมากเลย
ลูกชอบก็ชอบ
ให้พี่เขาวัดไป
ออมเล็ตลองไปวัดเท้าดีกว่าเร็ว นี่พ่อเอ็มก็มาซื้อรองเท้าเหมือนกันเพราะว่าพ่อเอ็มว่าจะไปออกกำลังกายนะพ่อเอ็มกับแม่อู้เนี่ยต้องออกกำลังกายอย่างด่วนนะครับเพราะว่าไปทำช่องเอ็มยัดแล้วอ้วนมากนะครับ กินแต่บุฟเฟ่นะครับเนี่ยพ่อเอ็มเลยก็ต้องมาออกกำลังกายเป็นเพื่อนแม่อู้นะครับเพราะแม่อู้จะได้ผอมๆอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอ็ม
น้องเฌอเบ็ทอ๋อน้องเฌอเบ็ทได้ยัง
เดี๋ยวพ่อเอ็ม
เขาก็ลองรองเท้าให้นะครับ โดยมีถุงเท้าก่อนเพราะว่ามันต้องแบบ สมจริงหน่อย พอดีไหม
ไม่ค่อยอ่ะ
มันก็ต้องเผื่อนิดนึงนะลูก
อันนี้ป้าอยากจะเผื่อให้หนูหน่อยนึง
เผื่อนิดนึงนะเนี่ยเวลาระหว่างเรียนลูกจะได้แบบโตขึ้นแล้วขยายไม่ใช่ว่าใส่แป๊บเดียวแล้วก็เปลี่ยน
หนูอยากลองเล็บตัวนี้ใช่ไหมคะ
ลองปลดเข้าปลดออกสิว่าถนัดไหม
ได้ เดี๋ยวไปเอาลายที่เขาเลือกเขาจะได้แกะ
ไปเอาลายคิตตี้มาดีกว่าปะ
ทางไหนนะ
นี่มันต้องเปิดอย่างนี้ เปิดแล้วก็ดึงสายออกใช่ไหมพอบีบมันก็จะล็อก เดี๋ยวให้
ป้าไปเอา 35กับ36มาให้นะลูก
คุณพี่เขาเอาแบบคิตตี้มาให้ลองนะ
มาลูกเอาลายนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่เขาเอามาให้ ออมเล็ตบอกว่าจะเอาพื้นดำนะไม่เอาพื้นชมพู ออมเล็ตเขาไม่ชอบหวานหวานนะไม่รู้เป็นไรยิ่งโตยิ่งเป็นทอมไปแล้วมั้ง เอาไหมชมพู
มันน่ารักมากเลย
เอาชมพูหรือเอาชมพูหรือเอาดำ
เดี๋ยวพี่เขากำลังไปเอาไซส์ให้หนูป้าบอกให้พี่เขาเอาสีชมพูมาให้หนู
ของน้องเฌอเบ็ทเอาลายอะไรคะ เจ้าหญิงหรือคิตตี้ อะ ลายแมวเหรอแมวก็คือคิตตี้นั่นแหละ มีแบบว่ารองเท้าหลากหลายสไตล์มากนะเนี่ยเห็นไหมมีแบบเป็นพวกป๊อปทีนก็มีนะแคชช่าเนี่ยพวกนี้ก็น่าจะถูกกว่าคิตตี้หน่อยนะแม่อูตรงนี้ก็มีเนี่ยแม่อู แต่พวกนี้มันไม่ใช่คิตตี้นะ มีเด็กอนุบาลน่ารักน่ารักเต็มเลย <laughs> นี่แล้วก็มีแบบคล้ายๆสไตล์นันยางด้วยนะนี่ มีเพียบเลย ตอนนี้ทุกคนก็กำลังรอรองเท้าที่เขาไปเอาให้ที่โกดังอยู่นะครับ เพื่อเอามา สวมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะตัดสินใจซื้อนะ อันนี้ใช้เงินใครซื้อครับแม่อุ ใช้เงินลูกเหรอเขามีเงินด้วยนะ นี่เขามีเงินด้วย เงินในบัญชีของเด็กๆนั่นแหละ พ่อกับแม่เก็บไว้ให้อยู่ ออมเล็ตเดี๋ยวออมเล็ตโต ออมเล็ตต้องใส่เสื้อซับในแล้วนะเนี่ย เข้าใจไหมนะพอออมเล็ตเริ่มโตออมเล็ตก็จะเริ่มใส่ซับใน ตอนนี้ออมเล็ตใส่ซับในไหม ใส่หรือเปล่า ใส่สิเสื้อกล้ามที่แม่อูใส่ให้ไง พอออมเล็ตก็จะใส่เต็มตัวแล้วพอออมเล็ตโตหน่อยออมเล็ตก็จะเริ่มเอวลอยละเสื้อซับในใช่ แล้วโตไปพอมีหน้าอกก็จะใส่เสื้อใน เข้าใจไหม ดูดิเฌอเบ็ทไปเล่นซนอยู่ตรงนั้นนะครับ ระหว่างรอไปเล่นสไลเดอร์กล้วย เดี๋ยวจะให้เด็กๆลองใส่กันนะครับ โอ้เอามาลองหลายคู่เลย เอามาให้สองแบบเลย เดี๋ยวลองให้น้องเฌอเบ็ทก่อนนะครับ ไหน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 ออมเล็ตเดินมาทางนี้
มันหลวมปะมันเหมือนหลวมหน่อยจ้ะถ้าไม่ถ้าเอาไปมันจะพอดีไปจ้ะ
นี่โห ไหนเฌอเบ็ทใส่ได้พอดีไหม
หลวมจ้ะ
ไหนลองหมุนดิลองหมุนดิ โอ้โอ้ ออมเล็ตลองปลดดิปลดเป็นไหม
ไม่ลูกต้องใส่ให้มันพอดีแล้วลูกจะได้ไม่ต้องปลด
ถ้าเวลาใส่จริงๆอ่ะออมเล็ตแค่สวมเข้าสวมออกนะมันเดี๋ยวออมเล็ตใช้เดี๋ยวมันก็ชินใช่ ปรับให้มันหลวมๆหน่อยให้ออมเล็ตสวมได้เลยแบบไม่ต้องใช้มือจับเข้าใจไหมคะ
แบบนี้เหรอ
ลงไปอีกลงไปอีกให้ออมเล็ตสวมเข้าสวมออกได้แบบไม่ต้องปลดล็อกอ่ะลองดู อ่ะลองถอดถอดดันนิดนึง อ่ะลองถอดนิดนึงอ่ะลองถอดสิ แล้วลองใส่แบบไม่ต้องจับใส่เข้าไป อันนี้ยังปรับได้อีกนะเอาให้แน่นอีกนิดนึงลองทำดูให้มันสบายเรานะเข้าใจไหม
ทำให้อีกนิดนึง
อันนี้คู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อยู่ที่559ลองสะบัดขาขึ้น
559
แล้วเอาขายัดลง ถนัดไหมคะ
ถนัดไหมหรือว่าอยากได้อีกแน่นๆก็ลองปรับดูว่าเราถนัดแบบไหนนะ
พ่อเอ็มรู้ไหมทุกวันออมเล็ตไม่ได้แบบเอาออกเอาออกออมเล็ตก็
เราก็ต้องใช้แบบนั้นแหละเขาก็เอาสะดวกนั้นแหละลูกนะเอาเดินให้ไม่หลุดก็โอเคละ ออมเล็ตก็ได้แล้วนะครับ เป็นพื้นดำด้วย ก็เปิดเทอมแล้วก็ซื้อรองเท้าใหม่ให้เด็กๆนะครับ เพราะว่าเขาโตไวนะ เท้าก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ
เบาๆเด็กเบาๆเห็นผู้ใหญ่
เอาตัวนี้มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยรองเท้าก็ไม่ใส่ไปใส่รองเท้าก่อน เอามาแอบเล่น Baby Shark ของเขาซะแล้วไปใส่รองเท้า โอเคนะครับสำหรับคลิปเรามาซื้อรองเท้าก็เป็นคลิปแบบว่าเป็น vlog นะครับ ครอบครัวก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆนะ เพื่อนๆซื้อรองเท้ากันหรือยังก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ คลิปนี้พ่อเอ็มแล้วก็เด็กๆขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบายออมเล็ตใส่รองเท้าด้วยค่ะ ใส่รองเท้าด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วสองคู่ทั้งน้องออมเล็ตแล้วก็น้องเฌอเบ็ทเลยนะครับ ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
สองคู่เท่าไหร่
998 บาท
998 บาทค่ะ เด็กๆไปได้รองเท้าแล้วกลับบ้านกัน